สวัสดีค่ะพี่น้อง สิพามาเบิ่งบักม่วง ค่ะ โชคอนันต์ สามฤดูเพิ่นก็เอิ้นเด้อพี่น้อง ติดตลอดปีตลอดชาติ คำว่าสามฤดูเนี่ยค่ะ ได้กินพี่น้องตลอดปีเนาะ สิเป็นต้นบักม่วง อ่า แต่งสาวอยู่ตลอดค่ะพี่น้อง บ่ให้เลาใหญ่เลาสูงไปกว่านี้เนาะ ทางด้านล่างนี่ก็เก็บผลประโยชน์ไปนำค่ะ เป็นผสมผสาน รดผักบักม่วงก็ได้น้ำค่ะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นโหระพาค่ะ ลงมือเดียวกันเนาะพี่น้อง ข้างล่างนี่ก็เป็นผักขึ้นช่าย ภาษาอีสานกับผักกุยช่ายล่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ ติดแล้วค่ะ ก็เลยเอาแกบมาใส่มื้อเช้ามาคั่วขุมเนาะ คั่วขุมก็เอาแกบมาใส่เลา มีแต่เลาสิเดินทางเจริญเติบโตต่อไปค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ บ่แม่นบักม่วงเบาเด้อจ้า อันนี้ก็กินแซ่บคือกัน ได้กินตลอดปีค่ะ กินน้ำปลาหวานเนาะ แล้วก็สุกก็แซ่บเด้อค่ะ สุกเลาสิสุกแข็งแข็งเนาะ เหลืองแล้วก็แข็งแข็งมักค่ะพี่น้อง สุกบ่แหลวบ่เละ เนี่ยเนาะ มานั่ง เอามานั่งปาดกินแล้วกินแข็งแข็งแล้วก็แซ่บค่ะพี่น้อง บักม่วงเวลา เวลาเราสุกเนาะ บักม่วงโชคอนันต์หรือว่าสามฤดูค่ะ ทางด้านล่างนี่ก็เป็นนี่ล่ะ ผักขึ้นช่ายค่ะ ผักขึ้นช่าย ผักกุยช่ายค่ะพี่น้อง ติดแล้วค่ะ จังเอาแกบมาใส่มาควบคุมเนาะ เราหด นี่ล่ะค่ะ เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องเล่าวของผสมผสานค่ะพี่น้อง บ่ได้หนีไปไสผลประโยชน์ค่ะ ลงปุ๋ยบักม่วงก็ได้ พี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ได้เฮ็ดแปลงนำเพิ่นยากดอก มาขุดจัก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  แล้วก็น้ำมาหยอด แล้วก็เอาผักลงมาแปะก็แค่นี้ล่ะค่ะ จบพี่น้อง เนาะ บ่ได้เฮ็ดเรื่องมากเด้ ฉันเฮ็ดน่ะ เฮ็ดผัก เฮ็ดสวนเนี่ย เหนื่อยนะคะ ไปเฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังจั่งซี้ก็เหนื่อยซื่อๆ ก็มาเล่นแบบนี้ดีกว่าค่ะ สั้นๆส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ